กราบสวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง PN Garden and Amulet นะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของบอนไซนะครับ วันนี้ก็จะทำต้นข่อยนะครับต้นข่อยนะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นไม้นิยมเหมือนกันนะครับแต่พักหลังๆก็จะหายไปแต่ในส่วนก็จะก็จะเลี้ยงอยู่นะครับแต่ละส่วน ผมชอบนะครับแต่ว่าเป็นไม้พื้นบ้านนะครับพวกนี้ผมชอบมาก ผมจะอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ขุดมาประมาณเกือบสี่ปีแล้วนะครับ ผมเอามากัดระกัดไรแล้วก็ลงดินไว้ครับ ก็วันนี้ได้เวลาตัดทดนะครับเวลาเคี่ยงนะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ากันมาแล้วนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ทางช่อง PN Garden and Amulet จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขั้นตอนของผมจะเริ่มกัน เอากิ่งเต็มไม่ชายออกก่อนนะครับกิ่งเล็กๆกิ่งกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับ ต้นผมนี้ผมก็จะตัด กิ่งข้างๆออกนะครับ เพื่อให้ ลำต้นเขาขึ้นมาเลี้ยงได้เต็มที่นะครับไม่ต้องเลี้ยงกิ่งย่อยอยู่นะครับให้เลี้ยงเมนลัก เป็นลักนะครับมันกิ่งมันจะได้โตไวๆ ช่วยนะครับต้นค่อยเลี้ยงไปนานๆนะใบเขาจะเหล็กนะครับจะกระชับลงได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่ใหญ่นะครับ ต้นข่อยต้นข่อยนะครับ ก็โอเคนะครับบางช่วงแหละ แต่ขนาดมันไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะใหญ่จะโตขึ้นเองนะครับ ก็คงอีกสักพักนะ เพื่อนเข้ากันมาแล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กันให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์นะครับเพื่อนไม่เข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผม โอเคนะครับทีนี้ก็จะมาดูสั้นรากนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะทำให้มันเสมอกันแบบนี้ครับ เพื่อจะเอียงลำต้นดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขยับมาทางนี้ก็ได้ ก็ดูสั้นรากตรงนะครับ เพื่อข้างหลังมีรากใหญ่ๆอยู่ เนี่ยครับตอนปลูกก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ยังไม่ใหญ่ไม่เป็นไรครับค่อยเลี้ยง เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ใหญ่เองครับ แต่จะอยู่แนวนี้อยู่แล้วครับอันนี้ก็ สักพักมันก็คงจะเถากันนะครับ ครับ พวกนี้ผมก็จะตัดทอดเรื่อยๆนะครับเพื่อแม่เขาใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้ให้รากกันอื่นๆนะครับ กันอื่นไหลมาตั้นกันนะครับ โอเคครับทีนี้ก็ถึงเวลาเคี่ยงครับ เดี๋ยวผมหาหน้าไม้ก่อน โอเคข้างนี้จะเป็นหน้าไม้นะครับนี่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นหน้าไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งนึ่งนะครับนี่เมนนะครับกิ่งก้องอยู่นี้นะครับ แล้วผมจะถอดช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ โอเคครับเรามาถอดกันเลยเริ่มจากกิ่งหลังแต่ผมจะถอดอ่างๆไว้ก่อนครับเพื่อกิ่งเขาไม่แตกนะครับ กิ่งนะครับ อืมผมดูดูแล้วครั้งนี้เป็นหน้าใหม่ดีกว่านะครับ ใส่ครั้งเดิมนี้ครับกิ่งนี้ใส่ไม่ได้ครับเว้นตาไว้ตรงนี้ อย่าไปเสียได้ครับเดี๋ยวเขาก็แตกครับใหม่ กิ่งนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูอีกทีนะครับ <coughs> แค่นี้รู้สึกว่าจะยาวไปนะครับ อยากเป็นนิด โอเคผมเคี่ยงตรงนี้เลย ผมถือว่าโอเคนะ ไม่ถนัด เดี๋ยวเขาก็ยืนนะ ตาเขาเยอะครับสักพักเขาก็จะแตกดีนะครับ แตกได้ พยายามตัดกิ่งไม่ไม่ที่เราไม่ต้องการออกนะครับตอนเขาแตกมา เพราะมันจะได้เลี้ยงกิ่งที่เราเก็บไว้ นะครับผม นี่นะครับ ช่วงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะแต่งหัวเคียงสักนิดกับด้วยมีดนะครับ รูปแกก็ตัดถอดหมดเด้อกิ่งเดียว พอยังไม่ได้ขนาดนะครับกิ่งจ้อง เดี๋ยวผมจะเข้าลวดช่วยประคองกิ่งไว้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ให้ดีช่วยกดถูกใจกันบ้างก็ได้นะครับ พอเห็นเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็เข้ามาดูพอสมควรนะครับ แต่ก็ถูกใจหน่อยมากครับ ผมก็ไม่ แน่ใจว่ามันติดขัดตรงไหนนะครับ ถ้าติดตรงขัดตรงไหนเพื่อนๆคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับ ตรงนี้แต่งสักนิดนะครับ ที่มันจะไม่บวมเท่าไหร่ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเข้าลวดนะครับ เบอร์สี่ เบอร์สามครึ่งน่าจะอยู่ โอเค ได้อยู่ อืม ก็เข้าลวดนะครับ อย่าไหนโดนตาก็อย่าปิดตา อันนี้จะเป็นกิ่งสองนะครับ ผมจะแหวนไว้เป็นกิ่งสอง ลวดก็เข้ายาวๆไปเลยครับ ไปช่วยประคองกิ่งนะครับ พอต้นค่อยถ้าว่าเราจัดไม่เข้าทรงมันจะแอนลงแบบนี้ตลอดเลยนะครับ ส่วนช่อง PN Garden and Amulet นะครับ ก็จะชอบ ใหม่แนวบ้านๆมากกว่านะครับ แต่ก็ไล่ๆตอน ผม ตอนที่ว่าเขานิยมนิยมกันก็ผมก็ซื้อมา มาเหมือนกันนะครับ คือตอนนั้นก็ได้ครับที่ผมชอบ แล้วก็ข้อดัด ยับหน่อยนะครับ โอเค ยกขึ้นหน่อยนะ ส่วนกิ่งผมจะดัดไอ้ตรงนะครับหยอดอะไร กิ่งข่อยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ บอกว่าเป็นไม้ที่เหนียวมากๆครับ เรารุนแรงแต่นี้ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคครับเป็นหน่อยเซ็ต แล้วผมจะถ่ายยาทาแผลไว้ให้เขานะครับ ทำเสร็จผมก็จะตั้งในที่ร่มไว้ก่อนนะครับ ประมาณ อาทิตย์นึงครับ แต่อย่าไม่ออกแดดนะครับรดน้ำให้เขาแล้วก็ไว้ในที่ร่ม ส่วนยาทาแผลพอแห้งก็จะทาไม่อีกทีนะครับ ผมก็จะซึมเข้าเนื้อไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้นข่อยมันจะมียางนิดๆใน มันก็จะทำ ละลายไอ้ยานี้ออกไปเลยนะครับ ยางเขาอะ โอเค ทีนี้ก็เอาดินออกบางส่วน มาลุยกัน ด้านนี้ก็จะไม่เอาออกนะ เดี๋ยวเอาข้างหลังออกนิดหน่อยนะครับ เพราะตอนปลูกต้องอยู่ในทรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ต้องเอาข้างหลังออก กับด้านข้างนะครับ ไม่ตายแน่นอนครับต้นข่อย ทำไปเลยครับ แต่ถ้าแมงโจนะครับไม่แน่ โอเคนะครับทีนี้ดูด้านล่างนะ สร้างรากออกนะครับรากค่อยเยอะมากเลย สมบูรณ์มากๆเลย เดี๋ยวผมจะใช้กรรไกรตัดเลยนะครับ นะครับเพื่อน ส่วนดินไม้ไอ้ดินเก่านี่ก็ตากแดดไว้ก่อนนะครับให้แห้งแล้วค่อยเอามาร่อนนำกลับมาใช้ไหมนะผสมกับดินไม้ มันส่วนนะครับ เพราะดินนี้มันจะมีไอ้หินภูเขาไฟอยู่ด้วยนะครับ ก็ผมได้เปลี่ยนดินไว้ประมาณหกเดือนแล้วนะครับ ก็ถึงเวลา ก็ถือว่าดินเขาก็ยังมีอาหารเนี่ยนะครับแต่อาหาร เราไม่จำเป็นต้องเอาออกเจอนะครับเพราะเรายังไม่ได้เอาลงกระถางจริงนะครับ ตอนลงกระถางจริงต้องแต่งบางๆครับตอนนี้คือแต่งทรงให้ได้ก่อน กรรไกรต้องคมนะครับไม่งั้นว่ารากก็จะช้ำนะครับ ทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับ เพื่อน เดี๋ยว อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอารากฝอยบางส่วน ให้สมบูรณ์จริงๆตอนนี้ ดินดีมีใจไปกว่าครึ่งครับผม ดินปลูกดีวัสดุปลูกดีมีใจไปกว่าครึ่ง พอดียินภูเขาไฟบุกมดนะครับเปิดซ่องผมจะไว้รองก่อนกระทั่ง ยังไม่ได้ไปซื้อนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ดินปลูกเนี่ยครับรองปืนไป โอเคนะครับ เดี๋ยว เอาดินไปเททิ้งก่อน ไม่ได้เททิ้งนะครับผมจะเอาไปตากแดดกองไว้นะครับ เพื่อให้ ดินมันแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวก็ได้ปลูก ก็ถึงขั้นตอนการปลูกนะครับ ดินผมก็จะใช้ชุดซ่องนะครับของ อาจารย์ปองนะครับอาจารย์ปองบนใจ สายห้านะครับ ชุดซ่องก็จะมีใบกามปูมักนะครับผสมกับหินภูเขาไฟนะครับ จะเป็นดินโรงมาครับเอามาปลูกต้นไม้ก็จะช่วยสมบูรณ์นะครับ ข้างหลังนี้กดให้แน่นสักนิดนึงนะครับ ลองดูก่อนนะครับว่ามันได้ไหม เดี๋ยวผมปลุกดาบปิดนะ โอ้สูงไปนิดนึง พอไม่พื้เดี๋ยวก็ตัดตัดลง จัดให้เข้ากลางนะครับปันๆ โอเคได้เดี๋ยวก็ตัดอันนี้ลง มาดูกันเลย ตัดข้างนี้ลง ไม่ต้องไปเสียได้เฟิร์นนะครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไหมครับเพราะเขามีเชื้ออยู่แล้ว ใช้ตะเกียบนะครับยัดเข้าไป ดินเก่าก็แต่ว่ายังไม่เสื่อมสภาพนะครับดิน ก็ลืมบอกไปครับ ผมเอามากี้ว่าเอาแป้งมาใช้ด้วยนะครับมาผสมกัน กับสูตรช่องของอาจารย์ปองนะครับ ครับผม ก็มาต่อกันนะครับเติมดินก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเค ข้างข้างหลังแน่นพอสมควรนะครับข้างๆ ผมใช้ตะเกียบ ตำลงไปนะครับ เพื่อว่าให้ดินไม้มันเข้าไปในรากนะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ท่านี้ก็แต่งด้านข้างสักนิดนึงนะครับเพื่อดินเต็มสักนิดนะ ส่วนรากพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ แห้งไปเองนะครับ แต่ผมจะตัดทั้งนิดนะ เพื่อให้ดู มีความเรียบร้อยครับ ดูสวยงามสักนิด ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เพื่อนๆ ก็ขยับกล้องนิดนึงนะครับ ไกลๆ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นข่อยนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆที่เข้ากันมาแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ทางช่อง PN Garden นะ Amulet จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็จะ แต่แต่จริงๆอ่ะแล้วเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาบ้างนะ ไอ้แก้ไขส่วนไหนมาบ้าง อ่าผมก็จะได้ดูนะครับ ได้ได้ทำการ ปรับแต่งไหมนะครับ การทำคลิปนะครับ เพื่อจะให้คลิปมีคุณภาพดีขึ้นนะครับ ขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe กันด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็กราบสวัสดีครับ